อะไรนะ
ชื่อครับ
บุญชูครับ
บุญชูโอ้โห
I love สระอู
โอ้ยินดีรู้จักครับป๋าบุญชู
ป๋าบุญชูป๋าบุญชู
ยินดียินดีมากครับเป็นเกียรติมากครับป๋าบุญชู
เกียรติมากเหมือนกันครับป๋า
โอ้โหอ่ะ
ลูกหลาน
improvise สักเพลงหนึ่ง
เอาละ
ป๋าบุญชู ป๋าบุญชูไม่ได้คนเจ้าชู้
โอ้โหไม่ได้
ป๋าไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ป๋าแค่ชื่อบุญชู
ไม่เจ้าชู้
เดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตเล่นให้ป๋าฟังนะครับ ก่อนนอน
เศรษฐกิจ เศรษฐกิจเช่นนี้ไม่มีอะไรมาแจก
อ่า
มีแต่เสียงดนตรีและความสดใส
อ่าครับ
ที่จะมอบให้ป๋าจัดไปครับ ป๋าบอกจัดมา
โหจัดมาเลยเหรอ
ม่วนๆเลย รับฟังบรรเลงทำนองจากพวกผม ก่อนนอนเด้อ
อ่าจะได้ฝันหวาน
อ่า เอาไทยซิกเรต และดิโล ป๋าบอกมา
เอาแลกไปยังอ่ะ
ฮะ
แลกไปยังแลกบุหรี่แล้วไปยัง
แต่บุหรี่ผมมันจะหัวแหลมหน่อยนะป๋า
เฮ้ย โอ้โหเพียวทุกเพลงเลย พาราดอกด้วยเพลงเนี้ย
เออ
อันเนี้ยระหว่างผมเอาเงินมาให้กับเนี่ยเอาดนตรีมาให้ความสุขป๋าว่าไหนมันอิ่มกว่า
เอาความสุขดีกว่า
เออ
เอาความสุขดีกว่านะยอมรับนะ
ทำไมอ่ะเงินนี่มีกินนะไปทำให้อิ่มได้แต่นี่ผมได้ดนตรีไม่อิ่มเนี่ยป๋า <laughs> ป๋าเต้นเนี่ยหมดแรงอีกนะ
เออป๋าชอบเหรอ
เออไม่หมดก็
ฮะ
ก็อิ่มดีไง ก็อิ่มใจอ่ะ
อิ่มใจ
เออ
โอ้โห จับมือเคลียร์เลยชอบโอ้โห
เออนี่อิ่มใจ
ชอบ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 
ยอมรับอ่ะ
ม่วนเลยม่วนเลยม่วนเลยครับ
ครับ ป้าชื่อบุญชู ป้าชื่อบุญชูไม่ได้คนเจ้าชู้ป้าชื่อบุญชูไม่ได้คนเจ้าชู้ป้าชื่อบุญชู
โอ้ยเป็นไงบ้า feel ดีเลย ฮะ ฟังเพลงเพลินๆอ่า
ได้ครับ ได้อยู่นะ
ชอบ
มวนนะครับ
โอ้โห ม่วนคืนนี้ฝันดีแล้ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไปเลย
เยี่ยมไหมโอ้โหสุดยอด
คักมวนคักบอมวนคักบอ
ไม่ได้กินนะเนี่ยพ่อ
ไม่พ้นเรื่องเธอ ไม่เธอ เธอแฟนฉัน
แทนฉัน โอ้โห สุดยอดครับป๋า โคตรเท่เลยโคตรเท่
มีดนตรีในหัวใจ
เฟียวเฟียวเฟียวเอ อ
ไม่ว่าชนใดก็ตาม
โคตรเฟียวขอจับมือนะครับ ชอบชอบชอบ ดีดีครับชอบครับ